สนับสนุนโดยการนิเย่ไลท์ครีมแบบซอง ฮอคู
สภาพของต้าแบบนี้ แล้วสิจะตอบคำถามสังคมว่ายังไง ต้าไม่อยากให้เรื่องนี้มาเป็นอุปสรรค กับความสำเร็จที่สิฝันไว้นะ เดินทางไปตามความฝันเถอะสิ ไม่ต้องห่วงต้า
หมอนัท
ไม่เป็นไรครับคุณหมอ สิเขารู้เรื่องหมดแล้ว
ทำไมหมอบอกว่าอาการของสิ เกิดจากการกระทบกระเทือนทางสมอง ทำไมหมอไม่บอกความจริงกับสิ
อาการของสิเป็นไงบ้างครับหมอ
เท่าที่หมอดูทั่วๆไปก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่จะมีปัญหาก็ เรื่องการมองเห็น
หมายความว่าไงครับ
ถ้าคุณสีฟื้นมา เธออาจจะมองไม่เห็นนะครับ
แล้ว ไม่มีทางที่จะช่วยเหลือสิได้เลยเหรอครับ
มีวิธีเดียวครับ จากผลการตรวจก็ ไม่มีปัญหานะครับ แต่คุณแน่ใจเหรอว่าจะให้หมอทำแบบนี้
ครับ
หมอยังไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนจะทำให้คนที่เขารักได้มากขนาดนี้เลยนะครับ
ขอให้เราได้รู้เรื่องนี้แค่สองคนนะครับ อย่าบอกคุณสีนะครับคุณหมอ
หมอมาเองอะ หมอแค่ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาห่างคุณ คุณเป็นผู้ชายที่โชคดีมากเลยนะครับ
ทำไมล่ะครับหมอ
เพราะผู้หญิงคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณเลย หมอเองก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ว่าจะมีผู้ชายคนไหนบนโลกใบนี้ ที่จะทำให้คนที่เขารักได้มากขนาดนี้ หมอเองก็อยากรู้ ว่าคุณรักเขามากแค่ไหน หมอถึงพยายามเข้ามีบทบาทในชีวิตของคุณ ทั้งเรื่องหน้าตา หรือสิ่งต่างๆที่หมอได้ให้คุณ แต่มันก็พิสูจน์แล้วครับ ว่าหมอไม่สามารถเปลี่ยนใจคุณได้เลย โชคดีนะครับทั้งสองคน
ต้าจำได้ไหม ว่าเราพูดอะไรกันก่อนเกิดอุบัติเหตุ ถึงตอนนี้ ต้ายังอยากรู้คำตอบของสีอยู่หรือเปล่า
คุณสี ผมมันไม่หล่อไม่ดีตรงไหนเนี่ย ไม่หล่อไม่ดีตรงไหนวะ
คุณ เป็นไรเปล่า มีอะไรให้ป้าช่วยไหมเนี่ย
ป้าช่วยดูหน้าผมเลยครับ หน้าผมมันไม่หล่อตรงไหนครับป้า ป้า ป้าครับ ป้าก็ไปแล้ว คุณสี ป้า
คุณสิคิดดีแล้วใช่ไหมคะ ที่ทำแบบนี้
สีตัดสินใจแล้วค่ะ ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนการตัดสินใจของสีได้หรอกค่ะ
แล้วอนาคตในวงการบันเทิงต่อไปล่ะครับ
เรื่องอนาคตไม่มีใครบอกได้หรอกค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น สีมั่นใจในสิ่งที่สีทำแล้วค่ะ
ไม่เสียดายเวลาและชื่อเสียงเหรอคะ
<laughs> ไม่เสียดายหรอกค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยทำให้สีได้รู้แล้วว่าชีวิตของสีต้องการอะไร ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะที่เป็นห่วงสิขอบคุณที่มาค่ะ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย
ทำแบบนี้ทำไมนะสิ
ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร
สิ่งที่สิทำ
คำว่ารักจะผูก
มันไม่ได้เศษเสี้ยวของสิ่งที่ต้าทำให้สิเลย
ใจของเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย
อะไรเหรอสิ
เธอบอกกันให้รู้
สร้อยที่ต้าทำให้สิไง
เปลี่ยนชีวิต ฉันไป
ตอนที่ต้าไม่อยู่
อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู
สร้อยเส้นนี้แหละ ทำให้สิรู้สึกว่าต้าไม่ได้ไปไหน
วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร
สิดีใจมากนะ
ฉัน
ที่ต่อไปเนี้ย
ไม่เคยรัก
เราจะได้อยู่ด้วยกัน
ไม่เคยรู้
เราจะไม่จากกันไปไหนอีกแล้วนะสิ
ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีมึงคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
รักเพื่อตนเอง หรือรักอยากให้เขาเป็นสุขความรักของคุณเป็นแบบไหน บางคน อยากให้เวลาเดินผ่านไปเร็วๆ เพื่อที่จะได้สิ่งสิ่งหนึ่งมา บางคน อยากให้เวลาเดินไปอย่างช้าๆเพราะไม่อยากเสียสิ่งสิ่งหนึ่งไป เพื่อรักษาใจของคนรักที่เคยให้สัญญา
ตอนนี้สมองคุณแอนกำลังมีปัญหาครับ คือสมองมันมี15ส่วน แต่ตอนเนี้ยสมองเธอกลับทำงานได้เพียงแค่6ส่วนเท่านั้นเอง
เอ็งจะทำงี้จริงๆเหรอวะ แล้วคนอื่นเขาจะมองยังไง เอ็งอะคิดอะไรบ้าๆเอ็งอะบ้าไปแล้ว ไม่มีคนอื่นเขาทำหรอกแบบเนี้ย
ว่าแต่เรื่องแฟนพี่อ่ะพี่ยังไงต่อ
พี่ตัดสินใจแล้วอ่ะ พี่จะแต่งงาน
เดฟ รีบมานะลูก
บันทึกกรรมเสาร์ที่16กุมภาพันธ์นี้
น้องจ๋า พี่รักน้องจ๋านะ
แด่เธอที่รัก
แค่มองตาเธอ จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีเหมือนคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างกาย